อิมินาปุญญกัมเมนา ด้วยบุญนี้อุทิศให้ อุปัชฌายาคุณุตตรานอุปัชฌาย์ผู้เลิศคุณ อาจาริโยปาการาจา และอาจารย์ผู้เกื้อหนุน มาตาปิตาจยาตกา ทางพ่อแม่และปวงญาติ สุริโยจันทิมาราชาศูนย์จันทร์และราชา คุณวันตานราปิจามผู้ทรงคุณหรือสูงชาติ พระมมาราชอินทาจา พรหมมารและอินทราช โลกาปาลาจันเทวตา ทางถวยเทพและโลกบาล ยะโมมิตามนุสสาจา ยมราชมนุษย์มีน มหัจฉตาเวริกาปิจา ผู้เป็นกลางผู้จองผลาญ สัพเพสัตตาสุขีหนตัวขอให้เป็นสุขสารทุกทั่วหน้าอย่าทุกทน ปุญญานิปกตานิเม บุญผองที่ข้าทำจงช่วยอำนวยสุภผล สุขังจติวิทังเทนทัว ให้สุขสามอย่างโลน ขีปังปาเปทโวมาตังให้ลุถึงนิพพานพลัน อิมินาปุญญกัมเมนา ด้วยบุญนี้ที่เราทำ อิมินาอุทิเสนาจา และอุทิศให้ปวงสัตว์ ขีปาหังสุลเพเจวา เราพลันได้ซึ่งการตัด ตันหูปาทานาเชทนังตัวตัณหาอุปาทาน เยสันตาเนหินาธรรมาสิ่งชั่วในดวงใจ ยาวานิพพานโตมะมังกว่าเราจะถึงนิพพาน นาสันตุสัมพทาเยวา มะลายสิ้นจากสันดาน ยะถาชาตัวภเวภเว ทุกทุกภพที่เราเกิด อวนจูจิตตังสติปัญญามีจิตตรงและสติทั้งปัญญาอันประเสริฐ สันเลโควิริยัมหินา พร้อมทั้งความเพียรเลิศเป็นเครื่องขูดกิเลสหาย มาราลพันตุโนกาสังโอกาสอย่าพึงมีแก่หมู่มารสิ้นทั้งหลาย กาตุนจะวิริเยสุเมเป็นช่องประทุษร้ายทำลายล้างความเพียรจม พุทธาธิปวโรนาโท พระพุทธผู้บวรนาถ ธัมโมนาโทวรุตตโม พระธรรมที่พึงอุดม นาโทปัจเจกพุทโธจาพระปัจเจกพุทธสม สังโฆนาโทตโรมะมังโทพระสงฆ์ที่พึงพยอง เตโสตมานุภาเวนา ด้วยอานุภาพนั้น มาโรกาสังลพันตุมาขอหมู่มารอย่าได้ช่อง ทัสสะปุญญานุภาเวนา ด้วยเดชบุญทั้งสิบปอง มาโรกาสังลพันตุมา อย่าเปิดโอกาสแก่มารเทิน